สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชม Joy of Tarot นะคะ ช่อง YouTube ของ Joy นี้นะคะ วันนี้ได้ฤกษ์แล้วจะมาทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆได้มาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะ มีรูปรสกลิ่นเสียงของคุณติดอยู่ในหัวตลอดเวลาเขาเลยอ่ะ ใครคนนั้นคือใคร เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่หรือเปล่านะคะ กองแรกนะคะเป็นราชาถ้วยนะคะ King of Cups นะคะ ใบกองที่สองก็คือเป็นหกถ้วยนะคะ กองที่สามเป็นราชาเหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกองแรกกันเลยนะคะ จะขอเก็บไพ่ก่อนนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ได้เลือกกองเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ราชาถ้วยนะคะ คนที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยก็คือคนที่อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ที่แอบหลงแอบรักแอบปลื้มคุณ หรือเป็นคนที่ลักษณะที่ว่าถ้าเป็นหญิงหรือชายเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากน่าหลงใหลมาก เขาเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนเก่ง เป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้เลยอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนเก่งอะอืมค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำ เขาเป็นคนที่เขานะเฝ้ารอคอยคุณเสมอเลยนะ เขาจะตามตื้อคุณให้ได้ด้วยแหละ คือเขาอยากจะได้คุณมาครอบครองนะคะ ถามว่าเขาเขาเป็นคนที่มีฐานะดี หรือเขาสามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความร่ำรวยได้ แต่ต้องด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา ต้องด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเขา ไม่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ อือฮึการ การที่เขาคิดวนเวียนอยู่ในเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเขา เขาเป็นคนเก่งนะ แล้วเขาเป็นคนที่มีอีโก้ด้วย ฉะนั้นเขาจึงศรัทธาคนที่เก่งเหมือนกันน่ะคนที่เขาก็คิดว่าคนก็คือเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี คุณที่เข้ามาคลิกดู คลิกเลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย คุณคนที่มีโปรไฟล์ดีด้วยนะ เพราะว่าคนคนนี้ถ้าเขาจะรักใครชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาต้องรักต้องชอบคนที่เก่งเหมือนกันกับเขา คนที่มีสติปัญญา คนที่มีโปรไฟล์เทียบเคียงหรือเทียบเท่าหรือมากกว่าเขา คนที่รู้จักการวางแผนใช้จ่ายเงิน คนที่รู้จักทำมาหากิน คนที่รู้จักกาลเทศะ คือคนที่แบบศีลเสมอกันนะคะ คนคนนี้เขาถึงจะรักจะชอบ คุณรู้หรือ เขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มสะกิดใจหรือยังคะว่าคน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 นี้คนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนี่ยเป็นใครหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้อยู่แล้วล่ะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ไพ่หกถ้วยใครที่เอาคุณหัวออกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ แทนแทนว้าวคนนี้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยหรือ เป็นคนที่สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งได้เพราะเขาเป็นคนที่ชาญฉลาดเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการใช้เงินมากเขาเป็นคนสุขุมนุ่มลึกรอบคอบ เขาสามารถที่เป็นเจ้าสัวได้ด้วยนะคะคนคนนี้นะ บุคลิกดีมากเลย เขาเป็นคนที่เล่นโซเชียลประจำเลยอะค่ะคนคนนี้ เขาเก่งเรื่องไอทีนะ เขาค่อนข้างที่จะ อ่า เป็นคนที่เปิดอะรับข้อมูลข่าวสารทุกอย่างเขาเป็นคนที่ช่าง อืม เขาเคยแต่งงานมาแล้วหรือเปล่าเขาเคย อืมผ่านการเลิกลาหย่าร้างมาแล้วหรือไม่เขา คนคนนี้เป็นคนที่ เก่งรอบด้าน ปากจัดหน่อยนึงนะคนคนนี้นะอย่าให้พูด จริงๆแล้วไม่ค่อยจะพูดนะคนคนนี้ถ้าแต่ถ้าพูดแล้วเนี่ยมีหงายเงิบกันเลยล่ะค่ะ แล้วคุณรู้หรือยังเอ่ยว่าใครคนนี้ที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนี่ยเป็นใคร ไปดูกองที่สามกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะราชาเหรียญนะคะใครที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยเขาคนนั้นเป็นใครนะคะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่หรือเปล่า ใบแรกมาแล้วนะคะว้าวคุณแอบชอบกันหรือเปล่าไม่เขาก็คุณเนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้วคุณไปแอบชอบใครคนที่มีเจ้าของอยู่หรือไม่คุณเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าบอกมาซะดีๆนะคะ มันเป็นรักเผื่อเลือกรักทางเลือกอะ มีการแอบชอบพอกันอยู่นะ คนใดคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วนะหรือไม่คนทั้งคู่ก็มีเจ้าของแล้วนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ใบที่สอง ว้าว อืมหรือไม่ข้างใดข้างหนึ่งก็มีการเลิกหย่าลาย เลิกราหย่าร้างกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือ ในระยะอันใกล้นี้ก็ให้ระวังนะคะบางทีคน เขาอาจจะคนของอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะจับได้แล้วทำให้ต้องเลิกราหย่าร้างกันไปนะให้ระมัดระวังนะคะการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ หรือคุณกับเขาเนี่ย เจอกันด้วยความ suddenly คือกระทันหันนะคะคือ มันบังเอิญเจอบังเอิญบังเอิญบังเอิญ บังเอิญบังเอิญได้ ได้รักได้ชอบกันเนาะคนคนนี้นะ ว้าวคนคนนี้เป็นคนชัดเจนเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนคำไหนคำนั้นเป็นคนที่ อืม เก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคน อีโก้สูง super ego เป็นคนที่ตัดแล้วตัดแล้วตัดเลย คนคนนี้น่ากลัวนะ แต่ว่าคุณก็ แต่ว่าคนคนนี้แหละ เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ คุณรู้แล้วหรือยังคะว่าคือใคร เดี๋ยววันหลังครั้งต่อไปคลิปถัดไปจะทำ Pick a Card ในหัวข้ออื่นๆนะคะ ที่อาจจะยาวขึ้นมีสาระขึ้นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการดูขำๆไปนะคะเพื่อนๆนะ ฝากกด subscribe like share ให้จอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ